ชีสกลมยักษ์ของประธานาธิบดี และนี่คือเหตุการณ์จริงในสหรัฐอเมริกาเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสอง มีเกษตรกรจากรัฐแมสซาชูเซตส์ทำชีสกลมหนักกว่า หกร้อย กิโลกรัม แล้วมอบให้ประธานาธิบดีโทมัส เจฟเฟอร์สัน เพื่อแสดงความรักและขอบคุณ รัฐบาลต้องเอารถเข็นพิเศษมาช่วยยกขึ้นทำเนียบ ชีสก้อนโตเท่ากงล้อรถ ทำให้เห็นว่าอาหารสามารถเป็นของขวัญ เป็นสัญลักษณ์ของน้ำใจ และสร้างรอยยิ้มให้คนได้ทั่วประเทศ หากคุณอยากทานมอสซาเรลล่าชีสที่ทำจากนมวัวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สดๆ ใหม่ๆจากฟาร์ม ที่เลี้ยงแม่วัวแบบธรรมชาติ เพื่อให้น้ำนมมีคุณภาพและปลอดสาร ลงมือทำอย่างใส่ใจ ชิ้นต่อชิ้นแบบโฮมเมด เน้นความสดใหม่ ไม่ใส่วัตถุกันเสีย ไม่ใส่สี ไม่แต่งกลิ่น เน้นความเป็นธรรมชาติตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทาง ถ้าอยากทานชีสแบบนี้ คิดถึง Good Dairy Farm นะคะ